สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปทำบุญกันที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ เราถึงกันที่วัดถ้ำสิงโตทองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่ตั้งหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะครับนี่ครับหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนี่ครับขึ้นโครงมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้นะครับ ที่เราร่วมบุญกันมานะฮะตั้งแต่จัมโบ้99และปลดหนี้99ครับ เดี๋ยวรอซีรีส์ต่อไปมาร่วมสร้างตรงนี้ครับหลวงพ่อครับสวัสดีครับ ครับ ตรงนี้เป็นตั้งหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ใช่ไหมฮะ
เป็นที่ตั้งที่นั่ง
ที่นั่งไอ้ตรงด้านหน้านี่เป็นอะไรฮะ เป็น
ด้านหน้าเป็นชานเดิน
อ๋อนี่ครับ ตอนที่เรามาตรงนี้มันจะขุดอยู่ใช่ไหมครับ ครั้งที่แล้ว ตอนนี้หลวงพ่อถมแล้ว แล้วตรงไหนที่เป็นห้องฮะ
ไม่รวม ในเสาเนี่ยเสาสี่
ครับ
จะขึ้นไปชั้นหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
แล้วหลวงปู่โต๊ะก็จะตั้งอยู่ชั้น
อยู่บนชั้นต่อไป
นู้น ดูนะครับ หลวงปู่โต๊ะจะตั้งอยู่โอ้โหเป็นสง่ามากแล้วกี่เมตรนะครับหลวงพ่อ
ประมาณ11 เมตร ความสูงจากพื้น
คือบวกจากนี้ไปอีก11 เมตร
ไม่บวกนี้ไปอีก5 เมตร
บวกไปอีก5 เมตร อ๋อ ก็คือมองไปแล้วประมาณสัก11 เมตรนะครับ
รอบๆเดินรอบได้
อ๋อ ตรงนี้เป็นระเบียงรอบๆนะครับ นี่เราพาขึ้นมา ตอนนี้ก็สักประมาณสัก40-50 องศาครับ โอ้โหร้อนมาก หลวงพ่ออธิบายหน่อยครับ ตรงไหนเป็นอะไรบ้างครับ
บริเวณที่เทพื้นเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นส่วนที่ตั้งหลวงปู่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ความกว้างเนี่ยทั้งหมดเลย
ด้านในนี้เป็นห้องใช่ไหมฮะ
ด้านในเป็นห้อง ที่เทพื้นแล้วเนี่ยจะเป็นห้องใหญ่
อ๋อหลวงปู่จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตั้งอยู่ตรงนี้แต่ว่าอยู่ขึ้นไปอีก 11 หน้าตะวันออก
หันหน้าไปทางไหนครับ หลวงปู่หันหน้าตะวันออกนี้ อ๋อโอเค แสดงว่าตรงนี้เดี๋ยวต้องจัดเป็นลานสวนหย่อม
อันนี้จะยาวไปจนถึงกองไม้ตรงนั้น
อ๋อโอเคครับครับชั้นใต้ดิน
ตัวศาลานะ
โอเค ตรงนี้ก็อยากชวนทุกคนนะมาร่วมบุญกันที่วัดถ้ำสิงโตทองครับ เศรษฐีใจบุญทุก ๆ ท่านเดี๋ยวผมจะ ขึ้นหมายเลขบัญชีของวัดถ้ำสิงโตทองโดยตรงให้กับท่านด้วยเผื่อมีเศรษฐีที่มีร้อยล้านพันล้านครับจะได้มาร่วมสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่วัดถ้ำสิงโตทองให้สำเร็จโดยเร็วนะครับ